สวัสดีครับ สวัสดี FC ท่านผู้ติดตามทุกท่านครับ วันนี้วันพระ8ค่ำนะครับผมขึ้น8ค่ำเดือน11นะครับ เราก็มาไหว้พระธาตุพนมเหมือนเดิมครับ เอาบรรยากาศทั่วไปมาให้ชม ลมเย็นๆนะครับ หนาวแล้วล่ะครับผม ตอนเช้าหนาวนะนครพนม นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ ไปไหว้พระกัน ครับตามมาครับ นะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ เราจะเข้าไปกราบพระข้างในกัน ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ ลงชื่อผ้าห่มพระธาตุนะครับ เนี่ยใครจะลงชื่อก็ไปลงตรงนี้ได้เลยนะครับ มีที่ถอดรองเท้านะครับ เนี่ยเป็นชั้นๆให้วาง ถอดรองเท้าได้นะครับผม นะครับ เนี่ยก็วางเลย นะครับ จะได้ไม่หลงกัน นะครับ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ ไป คนเยอะนะครับวันนี้ มีคณะพระธุดงค์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน นี่ครับตรงหน้าเลยนะครับ เอาบรรยากาศเป็นบุญเป็นกุศลมาให้ FC ได้ชมกันนะครับ วันนี้ ต้องขออนุญาต ท่านผู้นั่งสมาธิด้วยนะครับ <laughs> ขยับเข้าไปข้างในก็ได้จะได้ไม่อยู่ตรงกลาง นี่ นี่ครับ นี่เราก็นำดอกไม้มาด้วยนะครับ ของเรา เป็นดอกดาวเรืองนะครับเป็นดอกดาวเรืองแล้วก็ ดอกบัวแล้วก็ใบเตยนะครับเนี่ยเรา ทำมา
รักของเราคือดาวเรืองใบเตย
<laughs> ครับโอเคครับ นี่ครับอันนี้ เป็นใบเตยนะครับเป็นดอกบัวที่เรา พากันมัดเองนะครับก็มี ดาวเรืองเห็นไหมครับ ดาวเรือง บรรยากาศข้างในนะครับเดี๋ยวแอดมินจะ ไหว้พระนะครับ พอเรากล่าวคำไหว้เสร็จแล้วนะครับเราก็ นำดอกไม้เนี่ยไปวางนะครับผมไปวางตรงนี้เลย ครับเป็นที่วางให้วันนี้ล้นเลยนะครับ ต้องระวังหล่นด้วย <laughs> นะครับ นี่เพื่อนๆ ตรงนี้จะพันเป็นคำมาไหว้พระธาตุนะครับผม เดี๋ยวแอดมินจะกราบพระก่อน นี่บรรยากาศ วันนี้เป็นบรรยากาศมีแต่คนนั่งๆสมาธินะครับต้องระวังการเดินการพูดด้วย เราเดิน ออกข้างหน้าก็ได้นะครับ ครับวันนี้เป็นวันขึ้น8ค่ำนะครับผม ดูครับ
นั่งซะก่อนเวียนเทียนซะก่อนนะ
นะครับ นี่ครับ เอาบุญด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะพา FC ไปดูตรงที่ ตรงนี้นะครับเป็นการเขียน ชื่อนะครับใส่เป็นผ้าที่จะห่มพระธาตุนะครับ ก็มาเขียนตรงนี้ได้เลยนะครับ คนก็จะมา เขียนตลอดนะครับ เราก็นะครับ <coughs> ตรงนี้ผู้คนก็จะ มาเขียน ชื่อนะครับ เพื่อจะเป็นเรื่องสมมุติว่า ห่มพระธาตุนะครับผมเป็นผ้าห่มพระธาตุให้ทางวัดจัดให้ผู้คนได้มาเขียน นะครับ เห็นไหม พอเขียนครบแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่นะครับ ก็จะนำผ้าเนี้ยไปห่มพระธาตุนะครับ ก็จะทำเป็นประจำนะครับ นะครับ ตรงนี้ผมก็เดินออกจากตรงที่เขียน คนมาจากต่างจังหวัดเยอะครับวันนี้ครับเห็นว่ามีคณะพระธุดงค์นะครับ ธรรมยาตรานะครับ บรรยากาศ ยามค่ำที่วัดพระธาตุพนมนี่จะ คึกคื้นตลอดนะครับผม เนี่ยมีลม ตอนเช้าๆนี่ลมหนาวเลยนะครับ แอดมิน จะมาประจำนะครับ แทบจะทุกวันพระนะครับนอกจากว่าติดธุระ นะครับผม จะมาตลอด ด้านหน้าเป็นพระพุทธรูปนะครับ องค์เก่าแก่เลยนะครับผมแต่ก่อนเป็นพระพุทธรูปปางนาคปก นะครับเมื่อ ปี 2518 องค์พระธาตุพนมล้มก็ นาค พญานาคที่เป็นนาคปกก็ถูก เสียหายนะครับผม แต่องค์พระไม่เป็นไรนะครับ องค์พระไม่เป็นไร หลังจากนั้นมาทางวัดทาง กรรมการทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้สร้างเป็นนาคปกขึ้นนะครับ แต่มีประวัติให้อ่านอยู่นะครับผม เดี๋ยวจะพาดูปีนักษัตริย์นะครับ ถ้ามีน้ำนะครับเราก็ ตักน้ำลดปีประจำปีเกิดนะครับจะล้อมตรง พระพุทธรูปตรงนี้มี12ปีนะครับ ก็จะมีเขียนไว้ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ มีน้ำอยู่นะครับ มีน้ำอยู่ มีน้ำนะถ้าจะลดอ่ะ นะครับเนี่ยแต่ละปีนักษัตริย์ <coughs> เดินรอบ ตรงนี้จะมีหมดเลยนะครับ <laughs> ไอ้ปีวอก ไม่มี ทางเจ้าหน้าที่จะเอาน้ำมาใส่นะครับ เนี่ย ตรงนี้แหละครับผม เดี๋ยวเราเดิน ไปมุมหน้าวัดหน่อยแล้วก็เดินกลับนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูฉากนะครับฉากด้านหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดิน นี่ครับ ตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือตรงกลางเลยนะ นี่เพื่อนๆ งดงามมากครับ ช่วงนี้นครพนมนะครับมีงานนะครับผมงาน ไหลเรือไฟนะครับ แต่ที่ธาตุพนมก็ ไม่แพ้กันนะครับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวนครพนมตัวจังหวัดเขาก็จะออกมาไหว้พระธาตุนะครับเพราะว่าพระธาตุเป็นสัญลักษณ์ ที่หนึ่งของจังหวัดนครพนมเลยนะครับ อันนี้ก็ บรรยากาศหน้าวัดนะครับ เนี่ยถนนชยางกูลตัดผ่านหน้าวัด เปิดให้รถวิ่งผ่านแล้วนะครับ ไป FC ครับ ก็ พาท่านผู้ชมเข้าไปไหว้พระธาตุเสร็จแล้วนะครับ เราก็ จะเดินทางกลับ เอาบุญมาฝากนะครับ นี่ครับพอดีเมื่อกี้เจอคุณยาย จ๊ะเอกันเลยไม่ได้เตรียมอะไรกันเลย <laughs> ท่านกลับแล้วนะครับ นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พาเพื่อนๆ พา FC ทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ สงบจิตสงบใจกันนะครับ วันพระ ขึ้น8ค่ำเดือน11นะครับผม อย่าลืมมาเที่ยวนครพนมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ